สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งบอลโลก 2022 นะครับ วันนี้มาติดตามเรื่องราวของผู้รักษาประตูที่ถือว่าทำช็อกโลกมากๆนะครับ กับฟอร์มการเซฟสเปนแบบหมดจดพุ่งถูกทางทุกลูก นั่นคือยาสซิน โบโน แต่มีอะไรมากกว่านั้น เพราะเขาพาโมร็อกโกมาถึงในรอบรองชนะเลิศ รอบที่ลึกที่สุดของทีมจากแอฟริกา และผมเชื่อว่าอาจจะไปได้ไกลกว่านี้อีก ก็มีความเป็นไปได้ หรือแม้แต่จะจบเพียงแค่รอบนี้ นี่คือกำไรของพวกเขาจริงๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมนะครับ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนช่องทาง YouTube Think Curve คิดไซด์โค้ง Facebook กดไลค์กดแชร์ไม่เห็นคอนเทนต์ของเรา แล้วก็ใครรักการอ่านไปเลยครับเว็บไซต์ของคิดไซด์โค้งนะครับ thinkcurve.co ติดตามเรื่องราวประตูสุดบ้าดีเดือดของยาสซิน โบโนนะครับมีอะไรที่น่าสนใจจริงๆครับนายทวารทีมชาติโมร็อกโกคนนี้นะครับก็ดังเป็นพลุแตกในบอลโลกครั้งนี้แหละครับเขายังไม่เคยเสียประตูให้กับคู่แข่งเลยก่อนจะถึงรอบรองชนะเลิศนะครับโมร็อกโกเนี่ยเสียไป1ลูกแต่มันเกิดจากการยิงเข้าประตูตัวเองนั่นแหละครับแล้วก็การเซฟจุดโทษของเขาได้กลายเป็นฮีโร่ประจำทัวร์นาเมนต์ครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาไม่ใช่เพียงแค่ดวงดีบังเอิญพุ่งถูกทางเพราะว่าโบโน่เป็นจอมเซฟจุดโทษตัวยง2ปีหลังสุดเขาเซฟจุดโทษได้ถึง11ลูกนะครับรวมถึงเกมกับสเปนด้วยเพราะอะไรเขาจึงเหนียวแน่นและก็เดาใจได้เก่งขนาดนี้ไปดูเรื่องของการซ้อมก่อนนะครับโมร็อกโกเนี่ยเป็นทีมม้ามืดในทัวร์นาเมนต์ครับแต่ละเกมพวกเขาจะใช้วิธีการตั้งรับอย่างเหนียวแน่นโดยเฉพาะหลังรอบน็อกเอาท์เห็นได้ชัดนะครับว่าพวกเขาเตรียมความพร้อมสำหรับเกมยาวกับการเล่นต่อเวลาและการโดนจุดโทษเสมอครับวาลิดเลกรากีนะครับซึ่งเป็นกุนซือของทีมเนี่ยก็สั่งให้มีการซ้อมจุดโทษก่อนการแข่งขันมาอย่างหนักไม่ว่าจะคนยิงหรือว่าคนเซฟมีแผนชัดเจนครับไม่ได้ปล่อยให้นักเตะเลือกคนยิงกันเองแล้วก็เลือกมุมเองจุดนี้สะท้อนให้เห็นถึงวิธีการยิงจุดโทษของพวกเขานะครับไม่ว่าจะลูกยิงยัดเข้าตรงกลางประตูของทางฮาคิมซีเยกลูกยิงแบบปาเนนก้าของทางอัชราฟฮาคิมีในเกมกับสเปนและเหนือสิ่งอื่นใดครับคือการพุ่งถูกทางทุกลูกของทางยาสซิน โบโนที่แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจที่เกิดจากการซักซ้อมเพื่อเน้นไปที่การเอาชนะจุดโทษโดยเฉพาะนะครับตัวของโบโน่นั้นเหมือนจะเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่เชื่อมั่นในฝีมือของตัวเองมาตลอดและต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากกว่าจะได้เป็นประตูมือหนึ่งของทีมชาติและเซบีย่าต้นสังกัดปัจจุบันเขาเกิดที่มอนทรีออลประเทศแคนาดาครับก่อนจะย้ายไปอยู่กับครอบครัวที่คาซาบลังกาเมืองหลวงของประเทศโมร็อกโกและเริ่มอาชีพกับทางวีดัสคาซาบลังกาสุดท้ายเนี่ยแอตเลติโกมาดริดนะครับก็ดึงตัวไปร่วมทีมในปี 2012 ช่วงเวลาที่อยู่กับทีมตราหมีเนี่ยนะครับโบโน่ไม่ได้เล่นชุดใหญ่เลยแม้แต่เกมเดียวครับแต่สิ่งหนึ่งที่โบโน่ต่อสู้จนถึงที่สุดก็คือเขาพยายามหาโอกาสลงเล่นด้วยการไปยืมตัวกับทีมต่างๆในดิวิชั่นที่ต่ำกว่าสุดท้ายครับก็มาเล่นให้กับทีมระดับสูงอย่างเซบีย่าแม้ว่าจะต้องเป็นมือสองอยู่หลายปีแต่การปรับตัวและสภาพจิตใจคือส่วนสำคัญครับที่ทำให้เขาเนี่ยรอโอกาสที่เหมาะสมและสุดท้ายก็มาจบด้วยการเป็นมือหนึ่งของเซบีย่าในท้ายที่สุดครับเขาเล่าว่าสิ่งที่ยากของผู้รักษาประตูจากชาติแอฟริกันคือการทำให้เพื่อนร่วมทีมที่เป็นชาวยุโรปเนี่ยไว้วางใจให้ได้ทางเดียวสำหรับเขาครับคือการแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในทุกๆการฝึกซ้อมการไม่กลัวที่จะสั่งคนอื่นและแสดงศักยภาพให้ทุกคนเห็นว่าทำไมเขาจึงควรค่าแก่การได้รับความเชื่อใจโบโน่เนี่ยก้าวเท้าออกมาจากโมร็อกโกด้วยความเชื่อมั่นเสมอว่าเขาจะต้องสามารถเอาชนะความยากลำบากการปรับตัวและการยกระดับของตัวเองขึ้นมาเพื่อให้เล่นในลีกระดับสูงครับเขายอมถอยหลัง 2-3 ก้าวเพื่อทะยานขึ้นไปข้างหน้าได้ไกลกว่าเขาเป็นแบบนี้มาเสมอครับไม่มีการเกรงใจว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักเตะจากแอฟริกาและต้องยอมหงอให้กับนักเตะจากชาติมหาอำนาจลูกหนังซึ่งนิสัยเหล่านี้ครับนำพาซึ่งการเซฟจุดโทษที่เก่งและเป็นผลพลอยได้ด้วยครับเรื่องการเซฟจุดโทษนั้นโบโน่คือจอมเซฟมาแต่ไหนแต่ไรนะครับจุดเด่นของเขาคือเป็นคนที่ชอบใช้เหลี่ยมหรือจะพูดแบบชาวบ้านก็คือแอบโกงนั่นแหละครับอาศัยการเผลอของผู้ตัดสินและคนยิงเช่นการก้าวเท้าออกจากเส้นก่อนกรรมการเป่าหรือกระทั่งการเหยียบจุด mark ที่ตั้งบอลก่อนยิงจุดโทษเขาเคยใช้เคล็ดลับนี้ในการเซฟจุดโทษของเออร์ลิงฮาแลนด์มาแล้วนะครับในเกมที่เซบีย่าเนี่ยเจอกับดอร์ทมุนด์เมื่อ2ปีก่อนจังหวะดังกล่าวเนี่ยถึงกับทำให้ฮาแลนด์บอกหลังเกมด้วยความโมโหว่าถ้าโบโน่ไม่โกงก็คงรับลูกยิงจุดโทษของเขาไม่ได้นอกจากเหลี่ยมแล้วนะครับยังมีเรื่องของจิตวิทยาโบโน่เนี่ยเตรียมตัวมาเพื่อจุดโทษดังนั้นเขาจึงมีภาษากายที่ดูข่มขวัญคู่ต่อสู้ได้ในเวลาที่กดดันเช่นทำท่าขยิบตาแล้วก็ยิ้มเพื่อส่งความกดดันไปยังคู่แข่งโบโน่ยังมีการใช้คำพูดยั่วยุปั่นประสาทหรือที่เรียกกันว่า trash talk นะครับเพื่อให้คนยิงเนี่ยไขว้เขวเรียกได้ว่าเขาใช้ทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเพิ่มโอกาสในการเซฟจุดโทษได้การดวลจุดโทษเป็นเรื่องของสัญชาตญาณและการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับมันจะออกมาดีกว่าการอยู่เฉยๆและปล่อยให้เป็นเรื่องของดวงอย่างแน่นอนคุณต้องคิดอยู่เสมอว่ามันเป็นงานที่เป็นส่วนหนึ่งของเกมและคุณต้องคำนึงถึงสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่โบโน่เป็นครับก่อนจะเริ่มบอลโลก 2022 เนี่ยโบโน่เซฟจุดโทษได้ทั้งหมด 14 ครั้งขณะที่ 2 ปีหลังสุดหรือปี 2021 ถึง 2022 เนี่ยนะครับดูเหมือนว่าเขาจะจับทริคอะไรบางอย่างได้ด้วยการเซฟจุดโทษไปถึง 9 ลูกด้วยกัน นอกจากนี้ครับยังเคยเซฟจุดโทษเกมเดียว 2 ครั้งมาแล้วในนัดที่เซบีย่าเสมอกับซาลซ์บวก 1-1 ในปี 2021 และหากรวมการเซฟจุดโทษในแมตช์กับสเปนไปแล้วเนี่ยเท่ากับว่าโบโนเซฟไปถึง 11 ครั้งในรอบ 2 ปี นี่คือตัวเลขที่ไม่ธรรมดาอย่างแท้จริงนะครับหากคุณย้อนไปดูไฮไลท์การเซฟจุดโทษของโบโนคุณจะได้เห็นว่าสีหน้าของเขาเนี่ยก่อนจะเซฟดูผ่อนคลายสุดๆไม่มีหน้านิ่วคิ้วขมวดมีแต่รอยยิ้มที่แสดงถึงความมั่นใจส่วนจังหวะการเซฟครับถือเป็นรูปแบบเดิมที่เขาใช้มาตั้งแต่เล่นให้กับเซบีย่าแล้วครับนั่นคือการขยับตัวยึกยักด้วยความเร็วจากนั้นก็พุ่งไปยังทางที่ตัวเองเลือกแถมจะเป็นการพุ่งสุดทางด้วยความมั่นใจจากการซ้อมและศึกษาก่อนเกมมาเป็นอย่างดี character ของโบโน่เนี่ยคล้ายกับจอมเซฟจุดโทษอีกหลายๆคนที่เคยสร้างตำนานในบอลโลกนะครับทั้งเยนส์เลมันของเยอรมันริคาโดของโปรตุเกสที่มักจะทำตัวเป็นไอ้แสบในสายตาคู่แข่งชอบเล่นเกมจิตวิทยาและมีลูกบ้าซ่อนอยู่ในตัวเองเสมอครับโบโน่เนี่ยเคยเติมขึ้นไปหม่งทำประตูจากลูกเตะมุมสิ่งเหล่านี้เขาก็เคยทำมาแล้วครับและเหนือสิ่งอื่นใดครับเขาคือคนที่มั่นใจในตัวเองครับและไม่กลัวว่าจะโดนโลกโซเชียลถล่มกลับใส่เขาหากทำตัวปากแจ๋วหรือไปข่มขวัญคู่แข่งและสุดท้ายเนี่ยจบลงด้วยความพ่ายแพ้ก่อนบอลโลก 2022 จะเริ่มขึ้นเขาถูกถามถึงเป้าหมายกับทีมชาติโมร็อกโกซึ่งตอนนั้นเนี่ยหลายคนก็อดขำไม่ได้นะครับที่โบโน่เนี่ยบอกว่าการไล่ล่าแชมป์โลกกับทีมชาติโมร็อกโกคือเป้าหมายของเขาแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้คำพูดของเขานั้นเริ่มจะดูมีน้ำหนักขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับเจ้าของความสูง 195 เซนติเมตรครับมีโปรแกรมซ้อมจุดโทษโดยเฉพาะและก็ฝึกเรื่องของสภาพจิตใจมาเป็นอย่างดีทั้งหมดนี้ครับทำให้โบโน่สามารถสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและได้กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่น่าจดจำของฟุตบอลโลกในครั้งนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งบอลโลก 2022 นะครับถ้าชอบคอนเทนต์ของเราอย่าลืมครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องทาง YouTube Think Curve คิดไซด์โค้ง Facebook กดไลค์กดแชร์ไม่เห็นคอนเทนต์ของเราแล้วก็เว็บไซต์นะครับเข้าไปดูได้เลยครับอ่านได้เลย thinkcurve.co เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ